It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
โอ้โหขนาดด่านกุญแจสองอันนะมันยังได้ด่านนี้นะไอ้ด่านรูปจี้นะ วิ่งได้แค่นี้เหรอ เฮ้ย What เดี๋ยวนะ What the fuck เชี่ยอะไรวะเนี่ย อยู่ อะไรวะเนี่ย เป็นไรอ่ะ จุบจุบ เป็นอะไร เออ อะไรวะ งงไปหมดแล้ว เฮ้ย ยังไงกันนี่ เล่นอะไรกัน เอาแล้วมึงหายเจ็บได้ไงอ่ะ เอาตายยากอีก ฮะ What the กูโดนเข้าแล้วไง กูอุ้มเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ โดนเขาหลอก เดี๋ยวนะ ติดบอลโล่ด้วย What What the fuck อือ มึงเป็นอะไรกันเนี่ยโอ้ โอ้ร้องกันระนาวเลย ว้าว เชี่ยอะไรวันนี้ เอาขออุ้มหน่อยดิ มึงเล่นอะไรกันนี่ <laughs> เดี๋ยว ใจเย็นๆมีอะไรก็จะโอ้ โอ้ เออโปรสามคนกูเลยชอบมึงเลยเอ้า เอา เอาเอามึงจะตายไหมกูถามจริงเอากูลองดูดิ บอลโล่ลูกบอลโล่ยัดแม่ โอ้โหนี่มึงใส่ perk ย่อมากี่ช่องเลยสัส ผีเจอเทพ โอ้โหตันกูอีก มากูเล่นกับมึงได้ทั้งวันนะวันเนี้ยกูเล่นที่บ้านเว้ยมา มาเลย มาได้มาได้ กูได้ทั้งวันวันเนี้ยมามึงจะจบไหมล่ะเกมเนี้ย <laughs> โอ้โหไม่ให้ไม่ให้ โอ้โห แม่งใส่ perk ย่อมาสี่ช่องไม่พอแม่งใส่ sprint อีกแปดช่องไอ้สัตว์ อืม มันจริง พี่ไล่ฟันได้ทั้งวัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังฟันไม่โดนเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้โปรนะเว้ย มึงแกล้งล้มไปจัดมีแกล้งล้มด้วยใส่ไรกูจะจัด เอ้า มีไปไหนอะ โอ้โห มึง เดี๋ยวนะกล่องพยาบาลมึงนี่พกขวด บอลไทม์มากี่เอ้าชักปักไปหนึ่ง เอ้า ล้มให้กูเหอะเนี่ยมึงตายละรอบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้นะเพื่อนนะ อีหยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดเยอะเกิน อืมอ๋อ เฮ้ย เอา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  What the fuck เฮ้ย เอาเอา เชี่ยอะไรวะเนี่ย จับมึงก็ไม่ได้อีกมือกูพองอีกเมื่อกี้ โอ้ ถามจริง อ้าวกูตีมึงตอนไหนมึงล้มเนี่ยอ้าวเดี๋ยวล้มเดี๋ยวก็ลุก ขอร้องละ มึงตายแล้วมึงใช้โปรไม่ได้แล้ว ติดบอลโล่ด้วยมีบุ๊กบอลโล่ด้วย มีเกมไหนที่มีโปรบ้าง <laughs> ไม่มีครับน้องๆมีทุกเกม มีทุกเกม มันก็มันก็ สัจธรรมอะหยินหยาง ตอนเนี้ยกูไม่ได้อยากรู้อะไรเลยนอกจากว่า กูจะจบมันยังไงในเกมเนี้ย กูถามจริงว่าถ้าเกิดกูไม่ใช่เนิร์ดกูจะได้ตีมันไหม เฮ้ยเฮียตกใจหมดนึกว่าผีหลอก แล้วมึงโดนแขวนได้ไงเนี่ย ฮัลโหล อย่ามาทำเนียนเสแสร้งมันเจ็บ ขอร้อง จบทีเถอะ เออปั่นเลยเพื่อนมึงปั่นเลย อืม โอ้โห โอ้โหดูมันดูมัน โอ้โห มันสนุกไหมเนี่ย สนุกไหมนี่ น้องๆมึงตีแล้วติดบอลโล ไม่เอาเอาตัวนี้ ไม่ให้กูอุ้มด้วย มันไม่ให้กูอุ้มด้วยประเด็นอะ เฮ้ย เอาไง แล้วก็ลุกขึ้นมาอีก สวย ต้องตายแล้วปะ ถ้ามีคนตายแล้วปะช็อตเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยนั่นโดนแขวนแม่ง สนุกในการปั่นไฟ มันโดนแขวนแล้วทำไมมัน มันไม่ตายวะ มันโดนแขวนค้างไว้เนี่ย เนี่ย มันเพื่ออะไรวะ เย็ดเค ฮิวจนหายเจ็บ ฮิวจนหายเจ็บ โอ้โห ลกยังไงก็ไม่ล้ม ตียังไงก็ไม่ตายอมตะ นึกว่ามาเวล อือหือควักมือ เดี๋ยวกูรู้ละไป เดี๋ยวกูจะไปเปิดประตูให้เอง ไป พวกมึงรีบออกกันไป ได้ละ เออเออ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้เลย ไปเชิญ เชิญ เชิญ เชิญเลยครับน้องน้อง น้องน้องๆเชิญ อ่าโอเคไปเสด็จไปเออไปไป เออไป ไป นะ ไปไปมึงไป ไปได้แล้ว ไม่ใช่ว่าแม่งออกไปไม่ไม่ใช่ว่าแม่งกลับมาได้อีกนี่กูฮาแดกเลยนะ จริง <laughs> ผีเชิญเลย ไปให้ไปให้หมดไอ้ไอ้แค่นั้นแม่งโดนแขวนตะขอเลือดแม่งไม่ลดไงประเด็นอะ แต่ฟัก อะไรของมึงเนี่ย ทำไปเพื่อใคร อู้ ยางยางเขาออกกันหมดละ ยาง ยาง <laughs> มึงยังอีก นะ ยังอยู่ อืมกูว่าแม่งแปลกๆเหรอ กูว่าแม่งแปลกๆตั้งแต่แม่งเอาดาดมาแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหใส่ดิ้นฮุกมาเฉย